ท่านเห็นไหมว่าภูมิเบื้องสูงประกอบไปด้วยอะไร อ่า ภูมิเบื้องสูงประกอบไปด้วยเทวภูมิกับอสุรกายภูมิ ท่านเห็นไหมว่า สิ่งที่เราเคยพูดตอนแรกว่าท่านเชื่อได้อย่างไร ว่าเทวดา ที่มาบอกให้ท่านทำเครื่องสังเวย ทำเครื่องบัตรพลี ทำข้าวของ ทำ ทำการบวงสรวงบูชา หรือกระทำการต่างๆนั่นคือเทวดาจริงเพราะว่าอะไรอสุรกายภูมิ หรืออสุรภูมิเนี่ยที่คุณรู้เรียกอสุรภูมิหรืออสุรกายภูมิคือ สภาวะอิจฉาริษยาและหวาดระแวงจำแรงเป็นเทพเจ้าเห็นปะ ท่านดูสภาวะนี้ให้ดีนะ สภาวะของอสุรกายภูมิ แปลว่าภูมิของผู้อิจฉาริษยา แต่ไม่ได้อยู่เบื้องต่ำนะอยู่สูงกว่ามนุษย์ นั่นคือจิต อิจฉา วิจิตอิจฉา เป็นจิต แห่งการอิจฉาเราเรียกจิตพวกนี้หรือสภาวะพวกนี้ว่าอสุรกายทั้งสิ้น อสุรกายทั้งสิ้น ในตัวตนของพวกเรามีไหม มีทำไมจะไม่มี อิจฉาเขาจับมือกัน อิจฉาเขาหอมแก้มกัน แต่ทำไมตัวฉันจึงไม่มีสิทธิ์อย่างเขาเห็นปะ มันอิจฉามันอิจฉาแม้แต่การมองการฟังการพูดการดูการกระทำอิจฉามันเกิดขึ้นในความรู้สึกในตัวเรา บางทีไม่ได้อิจฉาเขานะ น้อยเนื้อต่ำใจก็เรียกว่าอิจฉา หัวเราะหัวเราะ นะน้อยเนื้อต่ำใจก็เรียกว่าอิจฉาเพราะอะไรโอ้ยฉันดีใจกับเธอด้วยนะ เสียดายจังฉันไม่ได้เป็นเหมือนเธอ ความน้อยเนื้อต่ำใจก็เกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาแล้วมันก็คือวิจิตอิจฉานั่นแหละจิตแห่งการอิจฉาจิตแห่งการน้อยเนื้อต่ำใจจิตแห่งการเปรียบเทียบยินดียินร้ายกับผู้อื่นนี่คือจิตหนึ่ง ของภูมิอสุรกาย ไอ้จิตนี้แหละ เป็นจิตที่หลอกล่อมนุษย์เป็นอย่างดีเพราะอะไรมนุษย์เป็นภูมิสายกลาง แต่กลายเป็นว่าอสุรกายภูมิเป็นภูมิเบื้องบน อสุรกายภูมิเป็นภูมิเบื้องบน ดังนั้น ถ้าเราไม่สามารถเดินทางในเส้นทางของการหลุดพ้นความพึงพอใจในเส้นทางการดับทุกข์ได้ จิตอสุรกายเนี่ยสภาวะอสุรกายเนี่ยมันก็เข้ามา ในชีวิตเราตลอดเวลา อุ้ยอย่าไปเชื่อมันเลย ใครมาบอกว่าใคร ดูสิปฏิบัติอย่างไรปฏิบัติแล้วมันยังไม่เห็นได้อะไรเลยคนปฏิบัติแหมมีแต่แย่ลงแย่ลง อย่าไปเชื่อมันไม่ต้องไปเดินตามมัน จิตวิจิตอิจฉาหรือจิตริษยาหรือจิตแห่งการ ประมาท เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นจิตหรือภูมิอสุรกายทั้งสิ้น เป็นภูมิของ การสร้าง อาสวะ หรือ อาจยะ ทั้งหลาย นั่นคือมาด้วยการแสดงตน ใหญ่กว่ากูบวงสรวงใหญ่กว่ามึงกูจะจัดเครื่องบวงสรวงดีกว่ามึงทั้งทั้งที่คาถาบวงสรวงก็เป็นคาถาเดียวกันผลไม้ที่วางก็มาจากที่เดียวกันแค่ยกระดับขึ้นแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในการ จัดทำเครื่องของ ให้ชิงดีชิงเด่นกันขึ้นที่ใด ท่านคิดว่าท่านเห็นไหมครับว่าการบูชาเทวนิยมแต่เดิมเขาใช้ใบตองรองกับพระธรณี และท่านคิดว่าการบวงสรวงในปัจจุบันนี้ นะ อ่าเวลาไหว้เทวนิยมเขาใช้ใบตอง รองบวงสรวงกับพระธรณี หรือถ้าจะเอาโต๊ะขึ้นตั้งก็จะต้องตั้งไม่เกิน นะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งศอก และขาโต๊ะจะต้องชิด ชิดลงไปในพื้นดินมัดด้วยต้นกล้วยซึ่งเป็นตัวแทนของต้นไม้ที่งอกเงยขึ้นมา เห็นป่ะอ่าถ้าใครทำบวงสรวงเรียนบวงสรวงได้นะ อ่าเป็นต้นที่งอกเงยขึ้นมาโดยต้องฝัง ไม่ใช่วาง ต้องเอาไปฝังในดิน นะครับให้ ดินถมรากครึ่งหนึ่งเหลือไว้ครึ่งหนึ่งไว้รากไว้หายใจและมัดกับต้นเสา ขึ้นมา จึงเรียกว่าการบวงสรวงเทวบูชา นะครับใช้ใบตองรองทุกวันนี้ทันสมัยหน่อยเอาผ้า ทำคนทำไม่เป็นก็ไม่เข้าใจ ใช้ ต้นอ้อยเพราะอะไร เพราะว่า ต้นอ้อยเปรียบเสมือน ไม่มีอุปสรรคน้ำตาลในอ้อยน้ำตาลแปลว่าเขาเชื่อกันว่าน้ำตาลแปลว่าการดับทุกข์ ใช้มะพร้าวเป็นทลายแปลว่าน้ำอันบริสุทธิ์ อ่า อ่า น้ำอันบริสุทธิ์ นะครับที่เขาไปวางตามทลายนั่นเขาถึงเรียกว่าการไหว้บูชา ประเพณี นะครับการไหว้ผีเขาให้ทำกระทงเย็บ ใส่เครื่องบวงสรวงแล้ววางลงกับธรณี ให้ชิดกับพื้นธรณีเพราะผีขึ้นมาสูงกว่า ภูมิเขาไม่ได้ก็คือเปรตต่ำกว่ามนุษย์เห็นไหม เปรตเดรัจฉาน นรกต่ำกว่ามนุษย์จึงต้องวางผ่านธรณีเวลาเขากินเขาไม่ได้ขึ้นมานั่งกินตามที่ทุกคนเห็นในหนัง เขาจะคว่ำกระทงกิน เคลียร์ไหม เคลียร์นะอยู่กับเราเราเราสอนฟรีนะเราสอนให้เข้าใจด้วยเขาไม่ได้กินเหมือนกับคนนั่งกินข้าวล้อมวงกันแล้วก็กินข้าว ไม่ใช่เขาจะต้องขึ้นมาแล้วก็หาทางดันกระทงให้คว่ำลง คว่ำกระทง ลงสู่ธรณีเขากินตรงไหน กินตามที่ของที่หยดลงมาผ่านดิน นะครับ มีอะไรครับ ฮะ ใช้รถ อ่ะ